สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับมาดามชนบท มื้อนี้มาดามชนบทสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้สดใส่ใบอีตู่ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้ไปได้หน่อไม้มา ในราคา สิบสองยูโร สิบสองยูโรสิบเก้าเซนต์พี่น้อง ไปได้มามื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้ใส่ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาฝานหน่อไม้เนาะ บ้านเฮาเอิ้นฝาน เฮาก็สิได้หน่อไม้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ อุปกรณ์ของเฮาก็สิมีข้าวเบือ ข้าวเบียร์เนาะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวเบียร์ พริก น้ำปลาร้า เกลือ ผงปรุงรส อันนี้ชูรสจ้ะ น้ำปลา อันนี้คือผงอัน ผงยานางหรือผงขจีเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีหน่อไม้ แล้วก็สิมีผักอีตู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาหน่อไม้มาต้ม ต้มเอาน้ำขมมันออกเนาะค่ะเนาะ ต้มประมาณ เราสิต้มอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีหรือสิต้มโดนกว่านั้นก็ได้จ้ะจนกว่าหน่อไม้เราสิจืด แต่ว่าคันมันจืดหลายมันก็บ่แซ่บเนาะให้มันมีรสชาติขมนิดนึงมันถึงสิเป็นหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเวลาที่เรารอหม้อเดือดเนาะ เราก็ไปมาตำ ตำข้าวเบียร์กันเลยค่ะตำข้าวเบียร์รอให้หน่อไม้มันสุกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้า หน่อไม้ของเราก็ ต้มใกล้สิได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ จากนั้นเราเอาไปเทน้ำทิ้งแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วเราก็มาแกงกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างแล้วเอาไปเทน้ำทิ้งเนาะ เมื่อกี้นี่แล้วก็เราก็เอาใส่น้ำมาใหม่ แล้วเราก็มาใส่ผงขจีเนาะค่ะเนาะ ผงขจีหรือผงยานาง เพราะว่า เราบ่มียานางสดเราต้องใส่ ยานางแห้งยานางผง เฮ็ดน้ำข้นๆแหน่จักหน่อย เฮ็ดน้ำข้นๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ อันดับแรก ใส่ชูรส เกลือ น้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรส น้ำปลาแดก อันนี้เราต้มเองจ้ะ อันนี้มาดามต้มเองเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆจนมันเดือด เดือดดีแล้วเรามาใส่ข้าวเบื่อกันเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่หม้อเราฟดอบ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 จั่งซี้แล้วเนาะ เดือดแล้วเราก็มาใส่น้ำอัน เราก็มาใส่ข้าวเบียร์กับบักพริกที่เราตำไว้ เราก็สิได้ลักษณะจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำล้างครกลงไป จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆพี่น้อง เราก็แกงมาได้สักพักแล้วเนาะ แล้วเราก็ มันก็สุกดีแล้ว มันก็สิเป็นน้ำข้นๆแบบนี้ แกงหน่อไม้ของเรา แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเนาะค่ะเนาะ หอมหอมหอมผักอีตูพี่น้อง ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้อง หอมผักอีตู บรรยากาศคืออยู่บ้านเลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ของเราก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หอมผักอีตูห่วยๆ แกงหน่อไม้ของเราก็ได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะจ๊ะ แซ่บๆน้ำกันจ้า แกงหน่อไม้ของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้มาดามชนบทคนนี้นำแน่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมนะคะเด้อคันมักกะเฮ็ดตามเด้อจ้าเด้อ อันนี้แกงหน่อไม้สูตรมาดามชนบทนะคะ สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมนะคะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามการแจ้งเตือนให้มาดามชนบทคนนี้แน่เด้อจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ